ก็สวัสดีครับผมอ่าวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับอ่าเราจะมาสอนวิธีการวิดพื้นกันนะครับ ผมอ่าคลิปนี้เป็นคลิปยาวอีกแล้วนะครับ ผมทุกคนก็ฝากกดไลค์หรือว่ากดติดตามด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนวิธีการวิดพื้นทุกคนวิดยังไงให้มันได้ประมาณหนึ่งร้อยครั้งนะทุกคน ผมเชื่อว่าทุกคนต้องทำได้วิดพื้นหนึ่งร้อยครั้งนะทุกคน ขั้นตอนแรกเลยนะครับผมนี่นะครับทุกคนแผ่นแผ่นเดี๋ยวทุกเออแผ่นกล้องทางนี้ทุกคน ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ผมอ่าวอร์มร่างกายนะครับ ผมวอร์มวอร์มร่างกายครับอ่าอุ่นเครื่องประมาณอ่า อุ่นเครื่องประมาณสักสิบนาทีครับผมก่อนจะทำการวิดพื้นนะครับผม ก็ วอร์มเครื่องไปครับผม วอร์มเครื่องไปเลยครับ ทำอะไรก็ได้ครับเป็นท่ายืดเหยียดร่างกายนะครับทุกคนนะ เหยียดร่างกาย ยืดเหยียดร่างกายไปเรื่อยนะครับ ทุกคนนะฝากทุกคนนะส่วนมากผมทำ YouTube ผมจะไม่ค่อยตัดหรือว่าแต่งวิดีโอนะทุกคนนะผมจะใช้วิดีโอสดเลยทุกคนว่าสุดยอดป่ะไม่ค่อยแบบไปตัดคลิปเท่าไหร่นะทุกคนนะ อ่าเอาแบบ real ๆไปเลย real time ไปเลย ปกติช่องคือชอบตัดนะแต่ว่าคลิปผมวิดีโอเดียวไปเลยขั้นตอนที่สองครับถอดเสื้อครับเฮ้ยเอ้ยบอผมไปโชว์กล้ามมันทุกคนนะ อันนี้ผมเอ่อไม่มีซิกแพคเลยนะครับแต่ว่าผมจะมาวิดพื้นให้ทุกคนดูหนึ่งร้อยครั้งนะทุกคนอ่ะทุกคนนะ แล้วก็ เอ้ยทำไง กี่นาทีแล้วคนไทยตอนเนี้ย
หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีครับทุกคน อ่ะแล้วก็ขั้นต่อไปนะทุกคนนะแผนกล้องมาคนไทยแผนกล้องมาแล้วก็ขั้นต่อไปนะครับผม อ่าอะไรวะ อ่าไหว้ก่อนนะผมนะไหว้เทพเจ้าก่อนขอเทพเจ้าว่า ขอให้ผมมาวิดพื้นได้หนึ่งร้อยครั้งนะทุกคนนะมาแล้วครับผมมาแล้วครับผมชาตากล้องแพนไปเลยครับ นี่นะครับผมวิดพื้นหนึ่งร้อยครั้งผมเชื่อว่าทุกคนก็สามารถทำเองได้นะผมนะมานะครับผมมาครับเริ่มมานะครับผมวิดพื้นแล้วนะครับนับไปเลยครับ ทุกคนนับไปเลย สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยครบหนึ่งร้อยนะครับผมนะ นี่ครับวิดพื้นง่ายๆครับนับทีละสิบนะทุกคนนะครบหนึ่งร้อยแน่นอนถ้าใครอยากให้มันหนึ่งร้อยเร็วก็นับทีละหนึ่งร้อยทีเดียวเลยนะครับผมก็คลิปนี้ไม่ไม่มีอะไรมากครับเป็นคลิปมาขำนะทุกคนฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะถ้าใครชอบคลิปยาวแบบนี้ครับส่วนมากผมจะลงเป็นคลิปสั้นนะครับนะสวัสดีครับ